มาแล้ว มาแล้วมาตามสัญญา ยามเช้าๆ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ข้าวเราก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สองฝั่ง แต่แต่ว่ายังมันยังมีน้ำอยู่ครับ น้ำยังมีอยู่ เราก็ ยังไม่ได้กู้ กับดักปลาเรายังไม่ได้กู้เราเลย วางไว้เหมือนเดิมครับเผื่อว่าจะมี ปลาให้เรา หลงเหลืออยู่ ก็ลักษณะน้ำน้ำมันก็ไหลอยู่นะ ก็เลยไม่ได้กู้ครับ หวังว่าน่าจะมีปลาอยู่บ้างแหละ ตามความคาดหมายครับ มีอยู่ครับ ปลาช่อนน้อยครับ ช่อนน้อยครับ ช่อนน้อยเราเอาสิครับ ไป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  โอ้ยกระโดดลงน้ำเลย โอ้ยเสียดายเท ลอยแล้วครับไอ้ช่อนน้อย ตายไปก็ไม่ได้ไปกินหรอกช่อนน้อยเอาไปเลี้ยง เสือกกระโดดออกอีก ไว้เจอกันปีหน้ากันนะช่อนน้อยนะ หวังว่าจะไม่ตายก่อนนะ โอเคครับ วางต่อไปครับ อีกทีนึง ตรงนี้น้ำยังไหลตลอด ไหลจนแบบ <coughs> อาการอาการ อาการงานไหลเลยครับ ตัวเราไม่เนาะ มีเชอรี่ช่อนน้อยแล้วก็กระปูครับ โอ้ยคลายแม็กของเราก็กระปูครับ ปูนี่แหละครับ ปูก็คือเหยื่อครับ เหยื่ออย่างดีครับ โอ้ยนี่แหละครับ เหยื่อปลาช่อนเหยื่อเหยื่อหนู มาออกมา ออกมา เจ้าเจ้าไปทำเหยื่อ เจ้าเจ้าไปทำเหยื่อโอ้ยอย่าหนีบมือข่อย จีบ ออกมาออกมา นี่ นี่ครับ ได้เหยื่อครับได้เหยื่อ เดิมครับ ใส่อยู่ครับ แต่นี้ใส่ทางนี้เร็วครับทางนี้ใส่เอาเชอรี่ครับ ใส่เอาหอยเชอรี่ เอาหอยเชอรี่ไปทำเหยื่อปลา อาหารปลา เดี๋ยวมาโหลดดูพรุ่งนี้ครับ เชอรี่จะเข้าเยอะไหมครับ ทางน้ำ ต้องเอาเชอรี่ครับปลาไม่เอาแล้ว นี่ เชอรี่ครับเชอรี่ มาแล้ว มาแล้วมาตามสัญญา มาตามหัวใจเรียกหาครับ เมื่อลมหนาวพัดมา มาแล้วครับหนูมาแล้วครับ มาแล้วครับ ทำไงดีวะเนี่ยกู ใส่กิโลมาแล้วครับใส่กิโลโอ้โห โอ้ปลาคอใหญ่โอ้ปลาคอใหญ่มาหมดแล้ว ปลาคอใหญ่มาหมดแล้ว ปลาคอใหญ่มาหมดแล้วครับ โอ้ใส่กิโล ใส่กิโลครับ สุดยอด สุดยอดเลย มาพามาต่อกันครับ หลังจากได้ปลาเมื่อกี้ พาไปดูหนูบ้าง ดักหนูไว้ครับหลายวันแล้วแหละ ยังไม่มีวี่แววครับ แต่เราก็ไม่ได้กู้กับดักเรากลับคืนนะ เพราะเราใช้เหยื่อแบบ เรียกเหยื่อขี้ใต้นะครับ มัน ยังจะยังคงรูปเดิมอยู่เสมอครับ แล้วก็เราก็ใส่ในพื้นที่ของเราด้วย เราก็เลยไม่กังวลเท่าไหร่ ก็รีบปล่อยเลยตามเลยครับนี่ครับ นี่ ยังไม่ทำงานครับ พาไปลุยต่อครับต้องบุกป่าเข้าไปครับ ไปที่ป่าครับ ป่าเข้าไปครับ โอ้โห เป็นป่ายูคาที่เรา ปลูกไว้ครับ ใส่ไว้ในป่ายูคาของเราเนี่ยแหละ คนป่าจริงๆครับ เข้าป่าครับ ตรงนี้เป็น กับดัก แล้วก็กรงครับ ก็ใส่ไว้ พร้อมกันกับจุดแรกนั่นแหละ ใส่ทิ้งๆขว้างๆกันนะ แต่ก็มาดูเรื่อยครับลุกมาดูเรื่อย ทุกเช้านะ หลังจากที่เราให้อาหารปลาเสร็จเราก็ แวบมาดู มีจุดหนึ่ง ยังไม่ทำงานครับ มีจุดหนึ่งนี่ก็ยังไม่ทำงาน ตรงนู้นตรงนู้นเป็นกรงครับกรง กรงยังไม่ทำงาน โอเค เดี๋ยววันหน้ามาดูใหม่ครับ